เนี่ยเป็นสีขาวปาดมิดแน่ๆพี่น้องเป็นตะเก็บเก็บมิดไว้ปูงเนาะแก้มังกรทองพ่ะนะ

จบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้าพามาบรูนี้จ้ามังกรมังกรทองาตาคือกว้วยเลยเหมือนกว้วยซุปเลยจ้าบ๊ายบาย